เฮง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 วันนี้ลูกค้าเยอะๆเว้ย
พี่สวัสดีครับ
ครับ
โอ้พี่รับไปแล้วอะขาดทุนโคตรเยอะพี่รอบนี้ขอโป๊ะเลยแล้วกันนะครับพี่
เลือกเอาเลยเนี่ยพระแท้หมดเลย
โอ้ย ยี่ห้าศตวรรษเท่าไหร่ครับพี่
เอาสองพันห้าแล้วกันน้อง
โอ้พี่สองพันห้าเปิดขายใครอะสองพันห้า
โหนี่มันราคาเปิดเปิดมาเองก็ต่อสิ
เก้าร้อยพี่แบ่งผมไปหน่อยเก้าร้อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคเก้าร้อยเก้าร้อยนะพี่ พี่ครับแล้วองค์นี้เท่าไหร่ครับ
เอาสองพันแล้วกัน
พระแม่ทัพหลวงพ่อแดงสองพันมันแท้เปล่าวะ พี่ครับลดได้ไหมครับ
ก็ลองต่อดูเอาน้อง
พันหนึ่งได้ไหมครับพี่เอาไปโป๊ะของเก่าที่ขาดทุน
อ่ะแบ่งไปแบ่งไป
ครับ ตัวตัดมันก็แท้นี่หว่าหรือพ่อค้าคนนี้มันจะง่าโง่วะ
เมื่อกี้เองพูดอะไรนะน้อง
ไม่ไม่ไม่ครับพี่ผมมากินโอโจ้เฉยๆครับ สองพันครับ
โอเค
ขอบคุณครับพี่
เฮงเว้ยเฮงเฮง
มันจะแท้ปะวะช่วงนี้เขาเขียนบทให้กูเก๊บ่อยด้วย เอาวะลองขายดู
ฝากด้วยนะครับ ร้านไก่ sc อยู่ตึก sc Plaza ขนส่งสายใต้ใหม่ ชั้น สอง เปิดบริการ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นของทุกวัน ซื้อทุกระบบจบที่ผมได้เลยครับ เอาเป็นว่าซื้อจนคุณพอใจ ถ้าไม่พอใจ เดี๋ยวเอาไปซื้อกันวันหลังได้ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่
อ้าววันนี้น้องปาล์มว่าไงลูก
ดูดูพายผมหน่อยครับ
อะไรอะมาดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้ ยี่สิบห้าศตวรรษ เฮ้ยแท้เลยพระศกจุดเนี่ย แท้เลย พ่อแดงเนี่ย แม่ทัพเออก็ดูง่ายนี่ว่ะ ปาล์มเป็นไรอ่ะ
อ๋อเปล่าครับพี่ไม่ไม่ไม่มีอะไรครับ
เออไอ้ห่านี่แปลกๆว่ะ เออ
ขอบคุณครับพี่
เอ้ยเดี๋ยวดิ เราไม่ขายอ่ะ ขายปะ
ผมไม่รู้ราคาครับพี่
ไม่รู้ราคาเอาลองเปิดดูก็ได้เผื่อพี่ซื้อได้
หมื่นหนึ่งได้ไหมครับ
หมื่นหนึ่ง แปดพันได้ไหม
โอ้พี่ไก่เก้าพันได้ไหมพี่ผมเอาไปทำทุนต่อครับ
ทำทุนอะไรวะ
โอ้พระไงพี่ผมซื้อพระต่อ
อ่ะเก้าพันก็เก้าพันซื้อไปที
ขอบคุณครับ
แม่หนึ่งโห เท่ไปทางนี้หนึ่งเก้านะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพัน
ขอบคุณครับพี่ไก่
โอเคมีอะไรมาส่งพี่นะ
ขอบคุณครับ ได้ครับพี่
เออซื้อดีๆพระแท้ซื้อเป็นแล้วเด้
หรือพ่อค้าคนเมื่อกี้มันจะหน้าโง่จริงวะ
เอ้ยว่าอะไรนะ
อ๋อเปล่าครับพี่ไม่ไม่มีอะไรครับ
อะไรวะ
เจอแต่คนหูดีวันนี้